โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้ก็จะพามาดูนะครับผม สิ่งที่จะมาแน่ๆหลังเกมอัปเดตพรุ่งนี้ เก้าโมงเช้านะฮะ อัปเดต เก้าโมงเป็นวันจันทร์นะครับผม ก็แน่ๆเลยก็คือ Fan Choice นะฮะ Fan Choice ของลาลิก้าสเปนนะฮะ นำทัพโดยเมสซี่ ลุยส์ ซัวเรส แล้วก็เบนเซม่านะครับผม ส่วนตัวนะ ส่วนตัวล่าซัวเรสแน่ๆ ล่าลุยส์ ซัวเรสแน่ๆนะครับผม โอเค แล้วก็มีบ็อกดอนะครับผมบ็อกดอ Worldwide Club Star นะฮะ เอ็มบัปเป้ เอเดสัน เลวาน กองเต้ แล้วก็คาเซมิโร่นะ ชุดนี้บ็อกดอนรู้สึกว่าจะไม่มีใครเปิดหรือเปล่า เอาจริงบ็อกดอไม่มีใครเปิดแล้ว ถ้าไม่ใช่ตำนานเนี่ยคือเงียบมากบ็อกดอเนี่ย จริงๆเนี่ยแต่พอขึ้นเป็นยี่สิบเอ็ดเนี่ย เอ้ย พอขึ้นเป็นยี่สิบสองเนี่ยก็อาจจะมีคนเปิดมากขึ้นเพราะว่าต้องหา base player มาลงทีมนะฮะจะเล่นตำนานเล่นเครดิตอย่างเดียวมันก็บางทีมันก็ไม่ มันไม่เข้ามือไงนะฮะ ก็ต้องหา base player มาลงทีมก่อนนะครับผม โอเค อันนี้ก็จะเป็น base player บล็อกดอนะ แล้วก็จะมีของโคนามิ International ครับด้วยนะ ก็แจกทองทุกวันจันทร์นะครับผม แจกทองทุกวันจันทร์นะฮะ แล้วก็จะมีเอ่อ matchday นะครับผมโคนามิครับนะฮะ matchday นะอาทิตย์นี้ก็จะได้ สามร้อย ทองนะครับผมนะ matchday รวมกับอันนี้นะ matchday รวมกับ International ก็จะได้ สามร้อย ทอง แล้วก็ สี่ร้อย e Football Point นะฮะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม มา สามสี่ อย่างประมาณนี้ ส่วนฟีเจอร์นักเตะก็จะเป็นชุดนี้เลยนะครับผม Fan Choice ลาลิก้าสเปนนะ ส่วนวันจันทร์เนี่ย เอ้ยไม่ใช่วันจันทร์เดี๋ยววันพฤหัสเนี่ยก็ ไม่รู้ว่าจะเป็นทีมไหนเหมือนกันนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันมันก็จะเหลือจะเหลือทีมเอ่อเหลือยูเว่เหลือแมนยูที่เป็นนักเตะใหม่เหมือนกันนะ บาร์ซ่าก็มีเมสซี่ที่ยังไม่มานะครับผมเอซีมิลานตัดออกไป นะฮะ ก็รอดูอีกทีอาจจะเป็นมาดริดก็ได้ <laughs> นะฮะโอเคอาจจะมีอาจจะมีการอัปเดตใหญ่ก็ได้ใครจะไปรู้นะครับผมก็รอดูอีกทีนะครับผมเราควรไม่ประกาศอีกทีนะฮะแต่วันจันทร์นี้ก็ตามนี้เลยนะครับผมลาซูเรสบ็อกดอนะฮะทองฟรีหนึ่งร้อยแล้วก็ matchday สองร้อยทองแล้วก็สี่ร้อย eFootball Point นะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.